สบายดีสบายดีก right ับบรรยากาศคอยคับยำแหงเงมาพี่น้องเด้อมื่อวานี้ได้มีโอกาสดีกับอะไมาแล่นพี่น้องมาแล่นออกกำลังกายพี่น้องที่เดินถัดหลวงเมาพี่น้องเด้อซึ่งบรรยากาศแบบรู้สึกแบบคนไร้แหงนั่งนี่เนาะคนไร้แหงอะไีมื่อนี้เดินถัดรถกับบทได้ให้ทุกคนในเบื้องในสมดนเติบดนเติบพี่น้องมื่อนี้บรรยากาศคือฝนสีตกพี่น้องเออเนาะเนาะขายคือฝนสีตกน้อยนึงเนาะแต่ว่ามื่อนี้นที่ตกน้อยนึงแต่ว่าแต่ละมือนอะตกทุกมือนในฝนนะพี่น้อง ตกทุกมืออลไรได้ผอีกฝักหนึ่งฝั่งไหนอีกฝักหนึ่งเนาะย่างมืงบรรยากาศน้ำกันพี่น้องออกกําลังกายเพื่อสุขภาพแหละเส้นผมในนั่นแหละแต่ห่อแลนหอบนึงเหรอเด้พี่น้องนี่ห่อแลนออกกําลังกายหอบหนึ่งเลยแลนหอบนึงแล้วแต่บลอดภัยให้ทุกคนในเบื้องในส้นมเนาะวันนี้ก็สิทธิ์ให้ในเบื้องวันนี้น,นั่นแหละเอามาคนเดียวคือเก่าคนเดียว โซนีเดินสายเดียวตลอดเฮาะโซนะิกาพายุเขานะพีนะ่น้องอยู่ภาคเหนือก็รู้สึกแบบน้ำพวมลายเ,ยเดียวภาคเหนือเด้ยวภาคเหนือเนาะลาซุลอยู่แข่งหัวพันเนาะหัวพันน้ำพวมลายเนะาะแล้วกาคิดแล้ยวในการล่วงลำทาพีนะ่น้องแล้วกาอยู่บุรีคำใสพนะี่น,น,นะน,น้องนั่นแหละแถวบุรีคำใสก็น้ำพวมลายเนาะบุงบรรยากาศนกัพี่น้องบรรยากาศเนาะค่อยคำยำแรงแรงต่างๆเนาะ เม trim, ื่อยหลายเพื่อนเนาแลนออกกำลังกายฮอบเดียวเมื่อยหลายเนาะในแลนโดนเติมเลยโดนเติบให้เขาบริแลนด์นะวันนี้ก็นในมาแลนโอกาสดีในมาแลนด์คนอื่นบรสุทธเนาะนั่นแหละบาคนกำไม่เต้นเอเอลริบิกามีนะพี่น้องเออนั่นแหละเอเอลริบิกามีแถ่เาในประเตนทอลแลนนั่นแหละเหมือนกันนารรยากาศ เดินถั่วลนี่ก,กากวง,ง,งเติมเล้วพี่น้องกวงเติมเนาะส่วงบุญถั่วลงพี่เนาะส่งส่งบุญถั่วลงนเพิ่นจะจัดเลยพี่น้องล้ายเครื่องคลายคลองกันต่างๆเพิ่นจ,จัดเลยเนาะนนั่อะเร่อนนั้นก็คือผ่านหลวงเล้วพี่น้องเนาะผ่านหลวงเขาจะย่างค้ามฝั่งนั้นแหละแต่เขายังอ่อมกันเนาะเขาจะาอ่อมเส้นนี้ไปย่างย่างไปเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ยาวก,กันเลยพี่น้องอันนั้นแหละยาวจวดเนาะเต็มที่พี่น้อง เอาแรงพี่น้องก่อนเลยพี่น้องเนาะแรนไปแจกนั่นก่อนเนาะสิได้ถ่ายให้แงบพี่น้องแงบแงบแงบขุดหลังคนโอ้โหลายพีน้ยกหลังของคนดลายบ่คนดลายเติมเมื่อยพี่น้องเสือไม้พี่น้องเสือไม้โซเสือไม้พี่น้องเป็นกองหน้าพี่น้องเบิ่งกองหน้าย่าพี่น้องตัดถามอีกฝั่งหนึ่งน้อพี่น้องเนาะเมื่อกี้เราอยู่แจกนั่นแต่ปัจจุบันนี้่มาแจกนี่แหละพี่น้อง ถ่ายแบบคนละโซนนะพี่น้องนาะมื้อนี้ก็สแบบคนลเลยเด้สีแดงๆมันสแบบคนไลเติมละบ่ได,ด,ด้มาให้ด้วเติเตบเนาม่ถายแทนิ่งในสุกมึอบรรยากาศกันเ้อคดอเดินสรจจะายนนั้น,นอีกเน่อม เล่นก็เล่นเล่นยากก็ยากไปนหน่อเน,นาะสมัญญ่างไหนเล่นหดเนาะก็อันนี้เป็นถั่วต่างประเทศไ่น,น่อยั่วต่างประเทศเน,นาะ จีนก็บูฮนะูแล้วจีนเกาหลีนล้วนะสายกันแม่นแม่นแล้วคือนี่พายยางเข้ามาฮันล่วงพี่น้องเลยยางเนาะหนึ่งว่าคลายให้พี่น้องได้เบอร์ได้สมได้หนึ่งพี่น้องนไอยนืนยน้อน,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 นะ,ะนาอนนกายยางโขงบรรยากาศสั่งโซนัดแมนเมื่อยลายพี่น้องนี่ก็ฟ้าบดฝ่ามือ,ฟฟมอคือคล้ายคือพูดซิโตกเนาะจะบูฮูยางตอนค่ำนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน,ยน้องตอนค่ำเนี่ย เราไปเต็มนะยันตกเต็มทีนี่แหละพี่น้องเนาะหายบึงหนหนึงพี่น้องอันนี้แหละแบบยางกลับพี่น้องประธานอปรานอีกฝา่หนึงพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศหลายพี่น้องนี่เป็นแบบเกาหลีโอจีนบอลต่างๆหลายเนาะหลายเนาะ ีฮียจะมาคนเดียวพี่น้องมาคนเดียวก็อยากตึ่นนิดนึงเลยคนเดียวไปตึ่นเลยนั่นแหละถ้ามาอมุนคู่นี่มัวสนุกเฮฮาพี่น้องนั่นแหละบรรยากาศจะได้น้อยนิดพี่น้องเนาะอยากเพลงติดดิกระซิบก็เป็นนะพี่น้องนั่นแหลมมาานนะติดดิกระซินิดนึงเนาะท้ายบรรยากาศน้อยนิดพี่น้องน้อยนิดนาะน้อยนิดนะครับทุกมาฝากกันทางทางเลยตอนนี้นเต้นนะพี่น้อง เอรบิกที่คนรลายพีสส่น้องนี่คนดลลายเลยเด้คนดลลายเลยเด้นี่ยอนนั้นก็เนเอบิกพี่น้องน้อยหนเอยนะไปตปไกพี่น้อง

สุดนไ่ลๆจออกพรรษาไปนอนัอีสาวไปก็บม ah ือไปนอนสาวมือสาวไปกับมือนิดนึงเนาะซีนะอกพรรษาแล้วก็คือบุญทรงเือนะออกพรรษาขาบุญทรงเอาหรือบุญทรงเทอนล้วกบบุญอาบุญฐันลวงออนร่นแหละบุญฐันลวงแม่กายกานะบรากางกันเลย กำลังเข้ามาไปน้องทางะไปน้องคนกำลังย่างเข้ามาหลายนะกำลังย่างย่างเข้ามาไปน้องบรรยากาศไปน้องบรรยากาศรู้สึกแบบเริ่มคำลายนล้วคำลายแล้วรู้สึกแบบมืดเขามืดเขาแล้วไปน้องมืดอีรีไปน้องเออมืดเขามืดเขาแล้วต้องแค่เราคนนี้เบื้องนี้นะ คืออะไรนี่นะคือสตอกนะสภา,หาแห่งสาบไมเนาะแค่หเน,นาะสภาลังไม่ไม่เนาะสภาแห่งสาลังไ,ม,งไม้จะเป็นเราตกดินเนาะจะเป็นเ่สตกดินนะพี่น้อคมีาบางคนจะมาำสูบน้ำเตนนะ้ต่าๆพี่นอะแต่ เดือสายเดียวเหรอเนาะเดือสายเดียวเนาะเออเดือสายเดียวคือเก่าเนาะหลังจากเออเปลี่นเลิกงานออกกําลังกายเนี่ยพี่น้องเลยคิดหนึ่งออกซองเทือกยังดีออกกําลังกายเนาะคันบอกจักเทือกเนี่ยอ้พี่น้องหายใจไปไหนยื้อเส้นยื้สายต่างๆเนาะจะเป็นกระดูกขับเส้นนั่นพี่น้องมับไร้งานกระดูกขับเส้นเนี่ยน้อมับเลยพี่น้องเดือดเลย สิด่ดงยางจับพี่น้องเนี่ยแ่นม,มาอนแจี๋เลยเราพี่น้องทีนึงนะนี่พุ่นรถเต็มหลังจากแล่นมาันคุณเนาะแล่นมาแจี๋เนี่ยนะก็สิ่ดงยางจับพี่น้องก็เอารถพี่น้องวันนี้อะไรขอบหอกซ้องหล่อพี่น้องสีเหมือนนิดนึงเนาะเมือนนิดนึงคขอคยร้ายประดับตรงนี้นะ,นนย,ย,นนะยันเมื่อคืนนี้ยันโต๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องคนเมื่อนะย,ยันลอย ออกเปอร์นในคนเนาะมือจะคนโบลายเป็นไรไปเนาะขนเนาะ,นนะปกติคนลาจะไล่ปเป็นนำ้ำขนตกเนาะขนตกนคีนคือโบลายเป็นไรแต่การให้ไล่ยอยู่ไปนเนาะไล่ยอยู่เนาะยังนึกไดคำคหมดยัสิไมายอยู่เนาะ นด้ <ITA> พี่น it ้องคลิปน mm ี hmm. mm ้มาคนเดียวเนาะคลิปนี้เนาะมาคนเดียวคือเก่าพี่น้องแต่เมื่ออื่นอะกาศเสดไปล็อกไปลิงยูไสพี่น้องแต่ฟังพี่นาะพี่น้องเด็กเรียนละงานนะครับฝั่งเบิ้งเสดไปล็อกยูไสอีกคึนหนึ่งเนาะเอาแล้วสนนี้เอาไป้นไปลิงเขฉพาะโดนเติมพี่น้องนี่มาหนามลดลงหลายเนาะหนามลดลงหลายแล้วเได้ไปอัปเดตไปทายทุกคนในวกในสมวนนะเดี๋ยวที่ไปซื้อเครื่องซื้อเครื่องซื้อของเนาะน้างบหนึ่งเส้นกีบบ่กระบะกันไปเนาะ โวนี้ิลซื้อแบบอ่ะทีว่าจะไหนเครื่องนะเครื่องก็แพงหลายพี่น้องปกติกัเจ็ดแปดสิบเจริญนี่ก็โอ้คือเซนไฟเป็น่ั้นเซนไฟก็เลยเซนอัพขึ้นเนาะเครื่องที่ว่าเอาหายออบนะพี่น้องพูดมาติพูนเนาะมาติพูนออบมาหีพี่น้องหลอดนึงเลยนะพี่น้องไอ้นั่นแหละหายหลอดหนึ่งสุดๆเลยพี่น้องนี่ก็ลองซื้อคำลาในห้องมงกลัวเนาะห้องมงฝ่าย้วพี่น้องเป็นเอราวิกพี่น้องเลยเห็นเนาะ วันนี้เขามาคนเดียวนุงมนาจะหาหมูมานำใช่ไหมมูเออมนาจะหาหมูมาสี่หาคนเนาะวันนี้เขาแบบว่าพักเบียดไว้เนาะพักเบียดเข้ามาคนเดียวเนาะแต่หมูเขาเลยครับเบียดเนานะพักเบียดมาหลายคนกันนะเจะามวนคนนี้เนาะมวนเนาะเออรีบมุกตลกให้หากันไปมวนมาคนเดียวในการคือว่าอะไรซึ้งเลยเนื่องเน้อง ยืดซ <g ab ung> ึ ını, ่งไวนึงหายักแรนก็แรนไปหน้องเด้หายักงานก็งานเนาะตามอัธยาศัยไปหน้องเต็มที่ไปหน่อยเต็มที่แลงนะเฮ่อกก็มีแห้งไวนึงไปหน่อนะเอาอเฮ่ออกก็มีแห้งเนาะโบ้แรนออกกํลังกายจากเท่อนี่ก็หนักนวงไปหน้องหนักนวงครับ รถทางการอยู่สดนนดออุดนะพี่น้องรถนอนยูร์นาเนาะรถเอาจอดอยู่ซ้างรถใหญ่พี่น้องนั่นแหละรถใหญ่เออมีเครื่องมีอย่างมาขายเนาะมีเครื่องขายอะไพี่น้องไอ้นี่พิพากมีมีอย่างมาขายเนาะนีแล้วก็มันก็มีมันก็มีแบบว่าท่านคือตลาดอ่าทานซุกพี่น้เองเออตลาดหัดลวงไปเนานะยู่ข้างหน้าเนาะจะเอาไปซื้อพี่น้องเดือ,อนหน้าจะไปเนาะจะไปซื้อเนาะซื้ออาหารการกินครบสุดพี่น้อง มีกบผูกปีงคุณพี่น้องเอออาคารสุดยอดต่างๆเนาะนั่นแหละนะถ้ามู้มานน้ำที่น้องเลยนะมาได้หลายคนนะเนาะเอออันนทางเขาไว้เนาะทางเขาเนาะโอ้ตุ้งยาามาอะไรนะพี่น้องมีการหอดรถอะไรเด้อพี่น้องเนี่ยหอดรถแล้วพี่น้องรถหันยุนยุนนานพี่น้องนี่กลางรถยางไอ้เนาะ อะไรพี่น้องมากถ้าลืมปลักไล่ปักเซลล์เขาติดตามสองคลิดปลั๊กไล่พี่เขาจะพาคลิปใหม่พี่น้องไปลอบไปลิ้นไปกินอยู่ไสพี่น้องออกกําลังกายก็มีนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อไบายพี่น้องไปก่อนพี่น้องบายเด้อพี่น้องเด้อบายพี่น้องไปบายไปก่อนพี่น้อง